ยอมรับมีสัมพันธ์ทั้งสองฝ่าย เปิดโพสต์เข็ม ลภัสรดา เฉลยความจริงหลังถูกโยงเอี่ยวมือที่สามจิน-หนิง ออกมาเปิดเผยแล้วว่าสาวปริศนาที่ถูกโยงเป็นมือที่สามคู่รัก หนิง ปณิตาและสามี จิน จรินทร์ ธรรมวัฒนะ แท้จริงคือเพื่อนสนิทของนางร้ายชื่อดัง เข็ม ลภัสรดา ชื่อเดิมเข็มรุจิรา ซึ่งเข็มได้เล่าว่ารู้จักพี่หนิงเป็นการส่วนตัว จินเป็นเพื่อนเข็ม และอีกท่านที่เป็นข่าวก็เป็นเพื่อนเข็ม แต่เรื่องราวทั้งหมดก็รู้เท่าที่พี่หนิงรู้เหมือนกัน และส่วนตัวลำบากใจที่จะพูดเพราะเราเป็นคนกลาง และมันไม่ใช่เรื่องของเรา ขอให้ทุกคนเคลียร์กันจบลงด้วยดี ล่าสุดเข็ม ลภัสรดา ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กเกี่ยวกับคำว่ามิตรแท้ โดยระบุว่าคือคนที่กล้าเตือนกันอย่างจริงใจ กล้าที่จะเตือนในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าเตือน สิ่งที่คนอื่นเพิกเฉย และในขณะที่เพื่อนบางคนพร้อมเห็นเราจมน้ำต่อหน้าต่อตา แต่มิตรที่แท้เขาจะดึงจากฉุดกระชากลากถูให้เรามีชีวิตรอด ให้ได้มิตรแท้ คือคนที่กล้าเตือนในสิ่งที่ถูกและผิด และอยู่ข้างเราเสมอ แม้ในวันที่ไม่มีใครเข้าใจเรา จากโพสต์ดังกล่าวมีชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์มากมาย แถมจับโยงปมข่าวดราม่าร้อนๆ หนิงจินและเพื่อนสนิทอีกด้วย ทั้งนี้เธอเคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าไม่ได้คุยกับใครเลยค่ะ แต่ว่าทางพี่หนิงเข็มได้คุยกับทางพี่คนหนึ่งที่พี่หนิงปรึกษากันอยู่ ก็บอกว่าหนูไม่รู้เรื่องนะ พี่หนิงพอจะทราบไหม พี่ที่เข็มได้คุยด้วยก็บอกว่าทราบแล้ว พี่หนิงรู้แล้ว ก็เลยเป็นที่ที่พี่หนิงโพสต์เลยค่ะว่าไม่รู้เรื่อง รู้เท่าๆกับพี่หนิง ยืนยันว่ารู้เท่าพี่หนิงเลยค่ะ เข็มไม่ได้รู้เรื่องนะคะ รู้ตามที่พี่หนิงเขียนเลยค่ะ พอเรื่องส่วนตัวมากๆ ถ้าไม่มาปรึกษาเข็ม ไม่มาถามเข็ม เข็มก็ไม่เข้าไปยุ่งวุ่นวายอยู่แล้ว